วันนี้พอบอกเลยตอนนั้นนะคะน้องไบร์ทกำลังเถียงแท็บเล็ตไว้ที่ตักน้องไบร์ทกำลังเล่นเกมอยู่ด้วยนะคะ เมื่อน้องไบร์ทมันลื่นจากตกแต่น้องไบร์ทพูดว่าองค์พระพิฆเนศค่ะอย่าให้มันตกแต่มันต้องอยู่บนมือหนูแทนจริงค่ะมันอยู่บนมือหนู แก้วอ่ะไอที่ตกมันไม่น่าแตกนะขององค์พระพิฆเนศมันไม่น่าไม่แตกนะ แต่แก้วทุกอันตกแต่เหลือแค่ไอ โอแก้วขององค์พระพิฆเนศกิ้งอยู่แบบเนี้ย มันมันอยู่ที่เดิมเลยนะ
จริงเหรอ
มันไม่แตก
จริงเหรอคะ
จริงค่ะ
มันมหัศจรรย์เลยเนาะมันไม่น่าเชื่อเนาะ อย่างนี้หมายความว่าไงลูก
องค์พระพิฆเนศเป็นพระที่เทพที่สุดค่ะ
หนูรักองค์พระพระพิฆเนศไหมลูก
รักมากค่ะ
หนูตอนนั้นหนูเล่าเรื่องแท็บเล็ตว่าอะไรนะ หนูขอเหรอ หรืออะไรนะ
หนูขอ ว่าเอาแท็บเล็ตอย่าองค์พระพิฆเนศค่ะ องค์พ่อพระพิฆเนศค่ะอย่าให้แท็บเล็ตตกนะคะขอให้มันมาอยู่อยู่บนมือหนูแทนค่ะได้ ไปค่ะ
จริงๆมันจะตกเหรอหรือยังไงคะ
ใช่เป็นจะ
หนูทำ
ล่วง
หนูทำอะไรอยู่อ่ะทำไมถึงจะร่วง
แล้วก็ตอนนั้นน่ะก็หนูก็ไม่ได้รู้อะไรหรอกหนูปวดฉี่หนูลืมวางแท็บเล็ตหนูกำลังจะลุกแต่หนูรับเกือบไม่ทันแต่หนูขอว่า ก่อนที่มันจะลงว่าเออองค์พระพิฆเนศค่ะองค์พ่อพระพิฆเนศค่ะช่วยให้แท็บเล็ตอันนี้มันอยู่บนมือหนูเหมือนเดิมด้วยค่ะเชือก อยู่บนมืออยู่เป็นมืออยู่เป็นมืออยู่เป็นมืออยู่บนมือ
อยู่จริงๆใช่ไหม
จริงๆ
เหรอไม่ได้ ไม่ตกเลยใช่ไหมคะ
ไม่ตกค่ะ ถ้าตกโดนฟาดค่ะ
เอ้าหนูเลยขอเหรอลูก
ใช่ค่ะ
โอเค จะเล่าแค่เนี้ยหมดยัง
ยังไม่หมด วันนี้จะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับสี
สี
ใช่ค่ะ
สีอะไร
Red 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 ก็คือก็ต้องเต้นท่านี้ red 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 นี่ red นี่ red blue อย่างนี้
แรดก็มีท่าท่าเต้นด้วยเหรอ
ใช่แต่งมาเอง
แต่งมาเอง เดี๋ยวร้องเพลงอะไรให้ฟังวันเนี้ย มีเพลงร้องให้ฟังป่ะวันเนี้ย
เว็บวัดไหม
วิบวับไปแล้ว เมื่อวานก็ร้องวิบวับแล้ว เอาเพลงอะไร เพลงรวยเพลง บ่าแล้วรวยบ่าแล้วรวย
ป่าแล้วรวยป่า
อ้าวร้องจริงอ้าว
ป่าแล้วรวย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 และใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย เกิดมาเป็นแท้เป็นสังแล้วไม่นะจ๊ะฉันทำอาหารดัง มีเงินเข้ากระเป๋าวันวันเงินเข้าเยลิงอย่างจัง
โอ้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  แค่นี้มั้งมาไหวแล้ว เอ้ย เออฮึม มีครูด้วยมีครูด้วย ไปไหนเรามา พอแล้วบายบาย
เพื่อนเพื่อน หนูจะให้เพื่อนเพื่อนตกใจให้ดูนะ ว่าถึงที่
อ้ายเด็กยักษ์ ไอตัวกระจิ๋วกลายเป็นเด็กยักษ์แล้ว
แล้วนะแม่แป๊บนึงอย่าพึ่ง
อ่ะเร็ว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  ไม้นี้ท่านได้แต่ใดมา
ไปเอามาจากตรงนู้นมา
อ้าวนึกว่าเสกมาได้
เอ้ยไม่ใช่เสกมา
อ้าวเหรอ อ้าวลืมเหรอ ไปแค่นี้แหละ
อีกรอบนึง
อีกรอบหนึ่งเพื่อ
อีกห้ารอบเลย
โอ้ยพอแล้วพอแล้วแม่ไปละบายบาย
รอบที่หนึ่ง
ไอ้ไอ้
รอบที่สอง
จะตีไข่ มันจะตีไข่
รอบที่สาม
ไปแล้วเพื่อนๆไปละบาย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 เพื่อนๆไป
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายสวัสดีค่ะขอให้มีเงินเข้ากระเป๋านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
<laughs>